สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องที่สำคัญมากๆมาก ๆ เลยของงานวิจัย นั่นก็คือบทที่ ห้า ค่ะ หลายคนพอมาถึงบทนี้อาจจะแบบ ฮ่าคิดว่าเป็นแค่บทสรุปปิดท้ายโครงการแล้วใช่ไหมคะ แต่จริง ๆ แล้วจากแหล่งข้อมูลที่เราใช้คุยกันวันนี้ ซึ่งเป็นข้อความคัดย่อเกี่ยวกับเรื่องหลักการเขียนบทที่ ห้า งานวิจัยเนี่ยเขาชี้เลยนะคะว่าบทนี้แหละ คือส่วนที่เหมือนกับ เอ่อชุบชีวิตให้กับข้อมูลทั้งหมดที่เราทำมาทำให้เห็นว่างานวิจัยที่เราเหนื่อยทำไปเนี่ยมันมีความหมายนะ มันสร้างผลกระทบได้จริง ๆ แต่เอ่อคำถามที่น่าสนใจก็คือทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ คือมันไม่ใช่แค่การเล่าซ้ำสิ่งที่เราเจอในบทที่ สี่หรอคะ มันก็ดูเหมือนเป็นเอิ่มขั้นตอนสุดท้ายที่แค่ต้องทำให้เสร็จเสร็จไป แต่การมองแบบนั้นอาจจะพลาดอะไรสำคัญไปหรือเปล่าคะ
ครับ เป็นประเด็นที่ดีเลยครับ เพราะว่าบทที่ ห้า เนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่การเอ่อรายงานผลซ้ำๆเดิมๆนะครับ แต่มันคือเวทีของการสังเคราะห์ แล้วก็ตีความอย่างแท้จริงเลย มันคือจุดที่ผู้วิจัยต้องโชว์ให้เห็นแล้วครับว่า เราเข้าใจสิ่งที่เราค้นพบเนี่ยลึกซึ้งแค่ไหน สามารถเชื่อมโยงกับภาพรวมขององค์ความรู้เดิมได้ยังไงบ้าง แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ ชี้ทางไปต่อได้ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อการเอาไปปรับใช้จริง ๆ หรือว่าการจุดประกายคำถามวิจัยใหม่ ๆ ขึ้นมา คือส่วนนี้แหละครับที่วัดกึ๋นของนักวิจัยเลยก็ว่าได้นะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่บทสรุปส่งท้าย แต่เป็นบทที่สร้างความหมายให้งานทั้งหมดเลย งั้นเรามาลองดูโครงสร้างหลักๆ ของบทนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ แหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาระบุไว้ สาม ส่วนหลักๆ ใช่ไหมคะ คือการสรุปผล การอภิปรายผล แล้วก็ข้อเสนอแนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละส่วนเลยว่าแต่ละอันเนี่ยทำหน้าที่อะไร และจะเขียนยังไงให้มันแบบว่าทรงพลังจริง ๆ นะคะ โอเค เริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะคะ การสรุปผลหรือ summary ฟังดูเหมือนจะตรงไปตรงมานะคะ ก็คือสรุปสิ่งที่เราเจอนั่นแหละ แต่จากแหล่งข้อมูลก็เน้นว่าไม่ใช่การยกสถิติ หรือว่าข้อมูลดิบทั้งหมดมาวางไว้ตรงนี้เฉยๆเอ่อมันต่างจากการนำเสนอผลในบทที่ สี่ ยังไงคะในทางปฏิบัติจริง ๆ
ใช่ครับครับ จุดต่างที่สำคัญเลยคือเรื่องการกลั่นกรองครับ คือบทที่ สี่ เนี่ยเราอาจจะนำเสนอผลแบบละเอียดเลย ตามลำดับที่เราวิเคราะห์มาใช่ไหมครับ แต่ว่าในส่วนสรุปผลของบทที่ ห้า เนี่ยเราต้องดึงเอาเฉพาะแก่น หรือสาระสำคัญที่สุดจริง ๆ ของผลการวิจัยออกมา โดยที่ต้องตอบให้ตรงเป๊ะกับวัตถุประสงค์วิจัยที่เราตั้งไว้ตั้งแต่บทที่ หนึ่ง เลยนะ ต้องเขียนให้มันชัดเจนกระชับ แล้วก็เป็นระบบ คือผู้อ่านเนี่ยควรอ่านแค่ส่วนสรุปผลนี้ แล้วเข้าใจภาพรวมของคำตอบได้เลยว่าคำถามวิจัยหลักๆ ของเราเนี่ยตอบว่ายังไง โดยที่ไม่ต้องย้อนกลับไปดูรายละเอียดเยอะแยะในบทที่ สี่ อีกครับ
อ๋อ เหมือนเป็นการทำ executive summary เฉพาะส่วนของผลการวิจัยเลยใช่ไหมคะ ที่แบบว่าต้องจับใจความสำคัญให้ได้เร็วที่สุด แล้วความท้าทายของการเขียนส่วนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนคะ ดูเหมือนจะง่าย แต่ก็อาจจะมีเอ่อกับดักซ่อนอยู่
ความท้าทายหลักๆ เลยคือการ เลือกกับเรียบเรียงครับผม การเลือกเฉพาะสิ่งที่สำคัญที่สุดจริง ๆ โดยที่ไม่ให้ประเด็นหลักๆ มันตกหล่นไป แล้วก็การเรียบเรียงให้มันกระชับ แต่ก็ยังต้องชัดเจนอยู่ อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปนะ บางทีผู้วิจัยก็อาจจะแบบ เอออยากใส่ทุกอย่างที่เจอมาเลยเพราะเสียดายข้อมูลที่อุตส่าห์เก็บมาใช่ไหมครับ หรือบางทีก็สรุปกว้างซะจน แบบไม่เห็นความเฉพาะเจาะจงของผลเราเลย มันต้องหาจุดที่มันพอดีพอดีนะครับ สมดุลให้เจอ
นั่นสิคะ การต้องตัดใจจากข้อมูลบางส่วนที่หามาได้ก็คงเป็นเรื่องยากเหมือนกัน เอาล่ะค่ะ ผ่านจากส่วนสรุปผลไปแล้วนะคะ ทีนี้ไปสู่ส่วนที่เอ่อดูเหมือนจะเป็นหัวใจหลักของการตีความเลย มันก็คือการอภิปรายผลหรือ discussion ส่วนนี้ล่ะค่ะ ที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่ายากที่สุดเลย มันต่างจากการสรุปผลเมื่อกี้ยังไง แล้วทำไมมันถึงสำคัญมากๆเลยคะ
ครับ ถ้าส่วนสรุปผลคือการบอกว่าเราเจออะไรนะครับ การอภิปรายผลเนี่ยมันคือการตอบคำถามว่าแล้วมันหมายความว่ายังไง นี่คือส่วนของการตีความวิเคราะห์ แล้วก็ให้เหตุผลกับผลลัพธ์ที่เราได้มานะครับ แหล่งข้อมูลของเราเนี่ยเขาเน้นย้ำเลยว่าการอภิปรายผลที่ดีเนี่ย ต้องเชื่อมโยงกับ สอง อย่างสำคัญสำคัญเลย หนึ่ง ก็คือกรอบแนวคิด ทฤษฎี หรือหลักการที่เราใช้เป็นฐานในการทำวิจัย คือที่ปูพื้นไว้ในบทที่ หนึ่ง กับบทที่ สอง นั่นแหละครับ และ สอง ก็คือผลการวิจัยอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องที่เรารวบรวมมาแล้วในบทที่ สอง จุดที่ทำให้ส่วนนี้มันทั้งน่าสนใจแล้วก็ท้าทายเนี่ยนะครับ คือมันไม่ใช่แค่การเอาผลของเราไปเทียบกับทฤษฎี หรือเทียบกับผลคนอื่น แล้วก็บอกว่าอ้อเหมือนกัน หรือต่างกันจบแค่นั้น แต่มันต้องลงลึกไปอีกขั้นหนึ่งคือทำไมผลมันถึงออกมาเป็นแบบนั้น ผลวิจัยของเราเนี่ยมันไปสนับสนุน หรือมันไปขัดแย้ง หรือมันไปเพิ่มเติมความเข้าใจ ต่อทฤษฎีที่มีอยู่แล้วยังไงบ้าง แล้วพอไปเทียบกับงานวิจัยของคนอื่นๆเนี่ยทำไมผลของเราถึงสอดคล้องกันล่ะ หรือทำไมมันถึงต่างกัน การวิเคราะห์หาสาเหตุปัจจัยตรงนี้นี่แหละครับ ที่มันแสดงถึงความเข้าใจที่ลึกซึ้งจริง ๆ
อ๋อ การตอบคำถามทำไมนี่เอง ที่เป็นแก่นสำคัญเลย ฟังดูแล้วต้องใช้ทักษะการคิดวิเคราะห์ การเชื่อมโยงข้อมูลสูงมากๆเลยนะคะ แล้วประเด็นเรื่องการพูดถึงข้อจำกัดของงานวิจัยตัวเองในส่วนนี้ล่ะคะ แหล่งข้อมูลก็เน้นเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน มันดูขัดขัดๆกันไหมคะ ที่เราจะต้องมาชี้จุดอ่อนในงานของตัวเอง
ไม่ขัดเลยครับ ไม่ขัดเลย จริงๆ แล้วกลับกันเลยนะครับ การที่เรายอมรับแล้วก็อภิปรายข้อจำกัดของงานเราอย่างตรงไปตรงมาเนี่ย เช่น ข้อจำกัดเรื่องกลุ่มตัวอย่างเอ่ยเครื่องมือเอ่ยระยะเวลาเอ่ยมันกลับเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับงานวิจัยของเรานะครับ มันแสดงให้เห็นว่าผู้วิจัยเนี่ยเข้าใจขอบเขต เข้าใจบริบทของสิ่งที่ตัวเองค้นพบนะ ไม่ได้แบบเคลมเกินจริงไป แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ การเข้าใจข้อจำกัดนี้แหละครับ มันเป็นสะพานเชื่อมที่สำคัญเลย ที่จะพาเราไปสู่ข้อเสนอแนะเพื่อการวิจัยครั้งต่อไปได้อย่างสมเหตุสมผลมากๆ นอกจากนี้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ การอภิปรายผลที่ดีเนี่ยควรจะสามารถชี้ให้เห็นถึงนัยยะสำคัญ implications ของผลการวิจัยได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นนัยยะสำคัญในเชิงทฤษฎี เช่นเอ่อผลนี้มันไปท้าทาย หรือไปเสริมแนวคิดเดิมยังไง หรือว่าจะเป็นนัยยะสำคัญในเชิงปฏิบัติ เช่น ผลวิจัยนี้จะเอาไปปรับปรุงวิธีการสอนได้ไหม เอาไปพัฒนานโยบายอะไรได้หรือเปล่า หรือช่วยแก้ปัญหาจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น เนี่ยนะครับ มันจะทำให้งานวิจัยของเรามีพลังมากขึ้นเยอะเลยครับ
โห ทั้งตีความทั้งเชื่อมโยง อธิบายเหตุผล แล้วยังต้องชี้ให้เห็นข้อจำกัดกับนัยสำคัญอีก เป็นส่วนที่ต้องใช้พลังสมองเยอะจริง ๆ นะคะ แต่ก็ฟังดูเป็นส่วนที่ทำให้งานวิจัยมันมีชีวิตชีวาขึ้นมาได้จริง ๆ ค่ะ ทีนี้มาถึงองค์ประกอบสุดท้ายของบทที่ ห้า กันแล้วค่ะ ก็คือข้อเสนอแนะ recommendations หลังจากที่เราสรุปมาแล้ว อภิปรายมาแล้ว เราก็จะมาบอกว่าแล้วไงต่อ ส่วนนี้มีเป้าหมายอะไรบ้างคะ
ครับ เป้าหมายหลักๆ เลยคือการมองไปข้างหน้าครับ โดยจะแบ่งเป็น สอง ส่วนชัดๆ เลยตามที่แหล่งข้อมูลบอกไว้นะครับ คือ หนึ่ง. ข้อเสนอแนะในการนำผลไปใช้ และ สอง. ข้อเสนอแนะสำหรับการวิจัยครั้งต่อไปครับสำหรับส่วนแรกข้อเสนอแนะในการนำไปใช้เนี่ย หัวใจสำคัญที่สุดเลยคือมันต้องเกิดจากผลการวิจัยที่เราค้นพบจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แบบคิดเอาเอง หรือว่าเป็นข้อเสนอแนะที่มันกว้างๆลอยๆ ใคร ๆ ก็พูดได้ แบบนั้นไม่ได้ เช่นสมมุติงานวิจัยเราพบว่า เทคนิคการสอนแบบ A เนี่ยนะ มันช่วยเพิ่มแรงจูงใจให้นักเรียนได้จริง ข้อเสนอแนะก็ควรจะเจาะจงไปเลยว่า เออ แนวทางการนำเทคนิค A ไปปรับใช้ในห้องเรียนแบบไหนถึงจะดี หรือมีข้อควรระวังอะไรบ้างในการใช้ หรือถ้าเราพัฒนานวัตกรรม B ขึ้นมา แล้วก็พบว่ามันมีประสิทธิภาพนะ ข้อเสนอแนะก็อาจจะเป็นเรื่องการขยายผลนวัตกรรมนี้ หรือการอบรมครูเพื่อใช้นวัตกรรม B เป็นต้น คือมันต้องมีความเชื่อมโยงที่ชัดเจนมากๆ กับข้อค้นพบของเราครับ
เข้าใจค่ะ คือต้อง actionable หรือนำไปปฏิบัติได้จริง แล้วก็ต้อง based on evidence คือมีฐานมาจากผลงานของเราเอง แล้วส่วนที่สองล่ะคะ ข้อเสนอแนะสำหรับการวิจัยครั้งต่อไป อันนี้ดูเหมือนจะเป็นส่วนที่โชว์วิสัยทัศน์ทางวิชาการของเราเลยทำไมส่วนนี้ถึงสำคัญแล้วจะเขียนยังไงให้มันคมอะค่ะ ไม่ใช่แค่บอกว่าควรศึกษาเพิ่มเติม กว้างๆ แบบที่เห็นกันบ่อยๆ
ใช่เลยครับ ส่วนนี้สำคัญมาก ๆ ครับ เพราะมันเหมือนเป็นการส่งไม้ต่อทางปัญญานะครับ มันแสดงให้เห็นว่าผู้วิจัยเนี่ยไม่ได้มองว่างานของตัวเองคือคำตอบสุดท้ายนะ แต่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างความรู้ที่มันต้องต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แล้วการให้ข้อเสนอแนะที่ดีเนี่ยมันจะช่วยนำทางวงการวิชาการไปในทิศทางที่ควรจะเป็นได้ด้วย ส่วนการเขียนให้คมนั้นแหล่งข้อมูลให้แนวทางที่ดีไว้หลายข้อเลยครับ หลักการสำคัญที่สุดคือต้องอิงจากงานปัจจุบันของเรา หนึ่งเลยคือเชื่อมโยงกับข้อจำกัดที่เราเพิ่งคุยกันไปในส่วน discussion นั่นแหละครับ เช่น ถ้าเรายอมรับไปแล้วว่ากลุ่มตัวอย่างเราจำกัดอยู่แค่ในกรุงเทพใช่ไหมครับ ข้อเสนอแนะก็ควรจะเป็น ควรมีการวิจัยซ้ำในบริบทต่างจังหวัด หรือในภูมิภาคอื่นๆ เพื่อตรวจสอบดูว่าผลมันจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า หรือถ้าเราใช้แค่แบบสอบถามอย่างเดียว ก็อาจจะเสนอว่า ควรมีการวิจัยเชิงคุณภาพ เช่นการสัมภาษณ์เชิงลึกร่วมด้วย เพื่อให้เข้าใจมุมมองความรู้สึกของผู้เรียนได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ สอง คือเสนอประเด็นวิจัยใหม่ๆ ที่มันต่อยอดจากสิ่งที่เราค้นพบ เช่นถ้าเราเจอว่าปัจจัย X มันส่งผลต่อ Y นะ เราก็อาจจะเสนอว่า ควรศึกษาเพิ่มเติมว่ามันมีปัจจัย Z อื่น ๆ อีกไหม เช่น สภาพแวดล้อมที่บ้าน การสนับสนุนจากเพื่อน ที่อาจจะส่งผลต่อ Y ร่วมกับ X ด้วย หรือเสนอให้ขยายขอบเขตการวิจัย เช่น ควรศึกษาผลกระทบในระยะยาวของนวัตกรรมนี้ดูบ้าง หรือปรับเปลี่ยนกลุ่มตัวอย่างไปเลย เช่น ควรลองศึกษาในกลุ่มผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษดูบ้าง เป็นต้น สาม ก็คือ เสนอให้มีการพัฒนาตัวกระบวนการหรือเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย เช่น ควรพัฒนานวัตกรรมการสอนที่เราใช้ในงานวิจัยนี้ ให้มันมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะ หรือควรมีการสร้างแล้วก็พัฒนาแบบวัดผล ด้านให้มันมีความเที่ยงตรงเชื่อถือได้สูงขึ้น เพื่อเอาไปใช้ในการวิจัยครั้งต่อๆไปอะไรแบบนี้ครับ การเขียนข้อเสนอแนะ โดยอิงหลักการพวกนี้นะครับ มันจะทำให้เห็นเลยว่าผู้วิจัยเนี่ยคิดต่อยอดอย่างเป็นระบบจริง ๆ ไม่ใช่แค่เขียนเขียนไปให้มันครบองค์ประกอบเฉยๆ แต่เป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อองค์ความรู้ แล้วก็ชี้ช่องว่างที่ยังรอการเติมเต็มอยู่จริง ๆ สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมา ว่าเราจะผลักดันขอบเขตความรู้ในเรื่องนี้กันต่อไปได้ยังไง
ฟังแล้วเห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ว่าการเขียนข้อเสนอแนะที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่การบอกว่าควรทำอะไรต่อเฉยๆ แต่ต้องบอกด้วยว่าทำไมถึงต้องทำสิ่งนั้น โดยอิงจากงานของเราเองทั้งจากข้อค้นพบ แล้วก็ข้อจำกัดด้วย มันเหมือนการวางรากฐานให้กับงานวิจัยในอนาคตจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ งานวิจัยที่ดีเนี่ยมันไม่ควรจะจบลงแค่ที่บทสรุปนะครับ แต่มันควรจะเปิดประตูไปสู่คำถามใหม่ๆ ข้อสงสัยใหม่ๆ และข้อเสนอแนะที่มีคุณภาพนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญดอกหนึ่งเลย ที่จะไขประตูบานนั้นได้
สรุปการเจาะลึกของเราในวันนี้ บทที่ ห้า ของงานวิจัยจึงไม่ใช่แค่เอ่อภาคผนวกส่งท้ายนะคะ แต่มันเป็นส่วนที่สำคัญมาก ๆ ที่ต้องใช้ทั้งการสังเคราะห์ การตีความอย่างมีหลักการ การเชื่อมโยงกับองค์ความรู้เดิมแล้วก็งานวิจัยอื่น ๆ ด้วย การยอมรับข้อจำกัดอย่างซื่อสัตย์และที่สำคัญคือการมองไปข้างหน้าอย่างมีวิสัยทัศน์ เพื่อกลั่นกรองทุกอย่างออกมาให้เห็นถึงคุณค่า แล้วก็ผลกระทบที่แท้จริงของงานวิจัยที่เราทำค่ะ
ถูกต้องเลยครับ การเขียนบทที่ ห้า ให้ดีได้เนี่ย มันสะท้อนความสามารถของผู้วิจัยในการมองภาพรวม seeing the big picture นะครับ การเชื่อมโยงจุดต่างๆ เข้าด้วยกัน connecting the dots แล้วก็การคิดเชิงวิพากษ์และสร้างสรรค์ critical and creative thinking เพื่อจะผลักดันองค์ความรู้ให้มันก้าวไปข้างหน้าได้ครับ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกถึงแก่นของบทที่ ห้า กันไปพอสมควรเลยนะคะ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในการมองบทนี้ในมุมใหม่ ๆ กันนะคะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะคะ ซึ่งอาจจะต่อยอดไปจากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ แต่ว่าไม่ได้มีคำตอบสำเร็จรูปในแหล่งข้อมูลที่เราดูมานะคะคำถามก็คือ มีแนวคิดที่น่าสนใจว่า ถ้าเราลองเริ่มคิดถึงข้อเสนอแนะสำหรับการวิจัยครั้งต่อไป โดยเฉพาะข้อเสนอแนะที่มันเกิดจากข้อจำกัดที่เราคาดการณ์ได้ล่วงหน้าเนี่ย คิดถึงมันตั้งแต่ตอนที่เราออกแบบการวิจัยในบทที่ หนึ่ง หรือบทที่ สาม เลย มันจะช่วยให้เราวางแผนงานวิจัยทั้งหมดได้รัดกุมขึ้น แล้วก็ช่วยเพิ่มคุณค่าหรือผลกระทบของงานวิจัยชิ้นนั้นๆของเราให้มากขึ้นได้หรือไม่อย่างไรบ้างคะ ลองนำไปขบคิดต่อยอดกันดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ